เย็นให้เจอครับ <laughs> ชื่นใจไหมครับแก้วนั้นครับมาดูเด็กอีกคนนะครับนี่ก็โตไงครับ ควานหาเหมือนกันครับคนนี้ครับพอได้น้ำแข็งไม่เย็นกลับมาอีกทีหาก้อนที่เย็นใส่ครับ แล้วก็แบบนี้ครับมือล้วนๆครับ <laughs> ที่ไม่ต้องครับ
อ่านี่นะครับที่ครูเบตต้องการเย็นแล้วเมื่อกี้ปริชาไปแก้ไขปัญหาไงครับ
จับ
ฮะ
จับว่ามันเย็นหรือไม่เย็น
นี่ครับแก้ปัญหาด้วยการใช้มือสัมผัสเลยครับที่คีบนั้นไม่ทำให้รู้ครับว่าเย็นไม่เย็น คราวนี้มาดูคนนี้บ้างครับหน้าม้าของเราครับแหม เติมน้ำแข็งเต็มเหนียวเลยครับกะเย็นเจี๊ยบเลยครับ ไปแล้วครับ
อ่า ขอบใจมากครับ เอ๊ะ ไม่เย็นเลยครับ ไม่เย็นเลยไปบอกลองจับดูครับไม่เย็นเย็นไหมครับ ไม่เย็นเลยครับครูเบตอยากได้แบบแก้วเย็นๆนะครับ เอาเย็นๆนะเอาน้ำแข็งก้อนเย็นๆมาเลยนะครับ
เอาครับคิดครับ โอ้อยากได้น้ำแข็งก้อนเย็นๆครับนี่ครับขอเย็นเจี๊ยบครับ ดูครับทำไงครับ
ขอเย็นๆใช่ไหม
โอ้โห
เย็นๆใช่ไหม
แหมจริงจังมากครับคนนี้ครับ อยากได้เย็นๆใช่ไหม
น้ำแข็งปลอมนี่หว่า
นี่รู้ครับคนนี้ฉลาดครับแหมบอกมาเลยครับน้ำแข็งปลอมนี่หว่า แต่ก็ยังคีบใส่นะครับคุณผู้ชม
รู้ไหมมันเป็นน้ำแข็งปลอมหรือเปล่า
ตั้งสมมุติฐานครับ
ก็เย็นแล้วนะไม่รู้แหละ
เธอตั้งสมมติฐานว่าน่าจะเป็นน้ำแข็งปลอม
ใช่ค่ะ
อ้าวหยิบอีกแล้วครับ เอาชิมอีกครับ <laughs> เรียบร้อยครับโอ้แก้วนี้ชื่นใจอีกแล้วครับคุณครู
เอ้า
นี่ทำท่าเย็นครับทำท่าเย็นครับ
เหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ไปทำไงครับแก้ปัญหาไงครับเมื่อกี้พังเหมือนเดิมเลยไปทำไงครับ
น้ำแข็งปลอมมั้งคะหนูไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำแข็งปลอมหรือน้ำแข็งจริงอะ
ฮะ เหรอครับอ๋อแล้วน้ำแข็งปลอมกับน้ำแข็งจริงมันต่างกันยังไงครับ
น้ำแข็งปลอมมันจะไม่เย็นแต่น้ำแข็งจริงมันจะแบบเย็นๆนะคะ
อืม
นี่ครับเด็กเริ่มเรียนรู้ครับแหมเจอมุกนี้เข้าไปครับน้ำแข็งปลอมมันไม่เย็นครับ มาดูเด็กโตบ้างครับคุณผู้ชม
เอาแบบเต็มเลยนะ ครูจะได้บอกว่าเย็นมากครูจะได้บอกว่าเย็นมาก
นี่ครูจะได้บอกว่าเย็นมากครับแหมเชียร์เพื่อนครับใส่เยอะๆเพื่อน
ไม่เย็นเลยเนี่ยไม่เย็นเลยเนี่ย
เอา <laughs> เจอน้ำแข็งปลอมเข้าไปครับคุณผู้ชมไม่เย็นครับ
งั้นเทใส่เลยนะ
ดูครับ ดูเขาแก้ปัญหาครับคุณผู้ชม
ไม่มีทางเลือกแล้วนี่
อะไรครับนั่น โอ้โหคุณผู้ชมดูครับเด็กโตครับเห็นไหมครับ
พอ ถ้าไม่พอเราก็ตักใส่นี่แล้วก็ให้ครูเทน้ำเอาเองนะ
ดูครับเห็นไหมครับ
แล้วใส่ในแก้วเลย
นี่ครับเด็กโตครับ ครูลินเองเลยครับนี่เทมันทั้งหมดเลยครับน้ำแข็งครับ เหมือนกันครับคนนี้ก็เหมือนกันครับมาคนเดียวครับ
แต่ว่าของดี
โอ้เดินวนครับใช้ความคิด คนนี้คล้ายๆครับยกไปทั้งนี่เลยครับ น้ำแข็งหมดเลยครับเอาไปเลยครับคุณครูไปเติมให้ชื่นใจเลยครับโอ้โหจากเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมสามารถวิเคราะห์ได้อย่างไรนั้นไปฟังกันครับ
เด็กวัยช่วงประถมเนี่ยค่ะเป็นวัยที่สำคัญที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวสิ่งต่างๆรอบตัวไม่ว่าจะเป็นประสาทสัมผัสร้อนเย็นนะคะเรื่องของรูปร่างรสกลิ่นเสียงต่างๆถ้าเกิดว่าผู้ปกครองส่งเสริมในทางที่ถูกต้องนะคะให้เด็กๆได้เรียนรู้จากสิ่งรอบตัวก็จะเป็นการสร้างประสบการณ์ให้เด็กๆได้ดีค่ะ
อะไรนะ
เอาเฮ้ย
ช่วงหน้ากลับมาชมเกษตรกรจอมขุด
โอ้โห
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิต
กลับมาอมยิ้มช่วงต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับใครที่มีลูกหลานที่กำลังเลียนแบบนะครับในเรื่องของพฤติกรรมอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับปล่อยเขานะครับเพราะว่าเด็กๆพัฒนาการจะดีได้จะประสบความสำเร็จได้เนี่ย
ค่ะ อืม อืม
จะต้องมีต้นแบบที่ดี
อันนี้สิเห็นด้วยมากๆเลยค่ะคือเวลาเราเห็นใครที่ทำอะไรดีๆทำแล้วเขาประสบความสำเร็จเนี่ยเราแบบมีไฟอะมีพลังอยากทำตามอะ
นะครับแต่เรามาจับอยู่ในรายการอมยิ้มของเราครับ
อะฮะ
มีคนที่ทำความสำเร็จเกิดขึ้นใกล้ๆเขาเอง
อา
แล้วเด็กอมยิ้มของเราจะทำได้หรือไม่
เขาจะท้อถอยหรือเปล่าเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันครับ
บททดสอบนี้ครับเป็นเรื่องของต้นแบบนะครับและการสร้างแรงจูงใจให้กับเด็กครับแหมเมื่อเกษตรกรที่อยู่ข้างๆนั้นขุดแล้วก็เจอขุดแล้วก็เจอครับพืชผลผลิตเยอะไปหมด มาดูครับว่าเด็กๆนั้นจะมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปยังไง
เราจะมาพรวนดินกันนะ นี่
มาตอนแรกๆครับจ่อยๆครับคุณผู้ชมดูให้ดีครับ ไม่ค่อยอยากจะขุดครับไม่อยากค่อยจะอะไรเท่าไหร่ครับนี่นั่งหงอยๆซึมๆครับคุณผู้ชม
เอาเฮ้ย
เอาละครับ
รู้ไหมอะไรนี่ มีได้ยังไงวะนี่
นั่นแน่ มองเลยครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับมองเกษตรกรคนข้างๆเลยครับเอาสิครับ
โอ้โหได้เริ่มเลย
เริ่มคิดแล้วครับเห็นไหมครับ โอ้โหพลังเริ่มเยอะขึ้นครับขุดดินกระจุยแล้วครับ
โอ้ยได้อีกแล้วเว้ย โอ้โห
เจออีกแล้วครับ
ไม่รู้ละขุดไปขุดไปก็เจอเอาลองขุดลองดูสิ
เอาครับ
มันมีมาได้ไงเนี่ย
เอาละครับคุณผู้ชม
เอาเฮ้ย
เอาครับขำเลยครับ
โอ้โห
คลึกครื้นเลยครับโอ้โหสนุกเลยครับเอาสิครับแหมจากหงอยๆอยู่ครับคุณผู้ชมถ้าดูให้ดีนะครับช่วงแรกๆนั้นโอ้โหหงอยมากแต่ตอนนี้ครับขุดกระจุยครับเอาสิครับมันแล้วครับ อยากได้บ้างครับนี่ครับพรวนดินขุดใหญ่ครับ นี่ครับเจอลูกเล็กครับ
เราก็เจอ
โอ้โหสนุกครับชอบใจครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับแหมมันมากเลยครับการขุดผลผลิตครั้งนี้แล้วดูครับครั้งแรกครับจ่อยครับภาพซ้ายมือครับภาพขวามือนี่คือ เห็นตัวแบบครับขุดเอาขุดเอาครับสนุกสนาน
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
นี่ครับชอบใจเหรอเห็นไหมครับพฤติกรรมเปลี่ยนไปทันทีครับโอ้โหนี่ครับอยากขุดได้บ้างครับ
อะไรอ่ะ
แล้วนี่ขุดเจออะไรครับเนี่ย
ฝา ไม่ใช่ฝา
ฝาอะไรนะครับเฉลยครับลูกเขาเฉลยครับเฉลยว่าอ๋ออมยิ้มอยู่ครับ บอกฝาเฮ้ย
เอ้ยของรายการอมยิ้มนี่หว่า
เอางงครับ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
รายการอมยิ้มอยู่นี่เห็นกล้องนี้ไหมเห็นกล้องนี้ไหม
งงครับ งงครับออกอมยิ้มอยู่ครับ อึ้งเลยครับโถ มาดูเด็กผู้หญิงบ้างครับคุณผู้ชม
ครับผม
อันนี้ก็ขุดแบบนิ่มๆครับ
มายังไงเนี่ย โอ้โห
โอ้โหเอาละครับ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วจ้าได้อีกแล้ว
มาเลยครับ นี่ผมก็ได้เหมือนกัน
ไหน
นี่หยิบขึ้นมาเลย ยกขึ้นมาเลยครับยกขึ้นมา
ครับ
ยกอวดเลยอวดเลย อวดเลย
นี่ค่ะ
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน เอาได้อีกแล้วจ้าได้อีกแล้วได้อีกแล้วโอ้ย
มองครับ
อยากได้อยากให้แบบปลูกแล้วได้เยอะแบบลุงเขาบ้างนะฮะ
นี่ครับพูดออกมาเลยครับว่าอยากปลูกได้เยอะอย่างคุณลุงเขาบ้างจังเลยครับเห็นไหมครับเห็นตัวแบบไงครับคุณผู้ชม เอาสิครับหลังจากนั้นก็ขุดกระจุยเหมือนกันครับเด็กผู้หญิงก็เป็นเหมือนกันครับเหมือนเด็กผู้ชายครับไม่ต่างกันครับ หาใหญ่ครับ สุดท้ายต้องเฉลยครับคุณผู้ชม
ตาอะไรนั่นน่ะ
ตาอะไรเนี่ยมันของรายการอมยิ้มหรือเปล่าครับเนี่ย
ของฉันทำไมไม่มีเนี่ย
ของรายการอมยิ้มค่ะ
อ้าว
และจากเรื่องนี้ครับให้แง่คิดอะไรบ้างไปฟังกันครับ
ตอนเกษตรกรจอมขุดนะคะจะเห็นได้ว่าน้องๆของเรามีความมุ่งมั่นพยายามที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จนะคะโดยเฉพาะถ้าหากว่ามีคนข้างเคียงเนี่ยทำเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็เห็นผลที่ได้อย่างเช่นเกษตรกรของเราขุดไปแล้วก็เจอผลไม้นะคะน้องๆก็อยากที่จะประสบความสำเร็จบ้างค่ะตรงนี้นะคะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งค่ะที่ผู้ปกครองนะคะสามารถนำไปใช้ได้ค่ะในการสร้างแรงจูงใจนะคะให้เด็กอยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะบางครั้งแค่เด็กพยายามก็ให้ชมเขาเลยนะคะเขาก็จะเกิดความภาคภูมิใจแล้วก็อยากที่จะทำอะไรให้สำเร็จนะคะ
น่ารักทุกคนเลยนะคะ
ครับมาช่วงท้ายของรายการก็ฝากความรู้สาระไว้ด้วยนะครับมีข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขมาผมฟังแล้วเป็นห่วงจังเลยซีครับเพราะว่ามีเด็กในช่วงของปฐมวัยนะครับก่อนเข้าเรียนเนี่ยถึง2 ใน 3 คนนะครับที่มีพัฒนาการล่าช้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือกลับมาคำว่ากินกอดเล่นเหล้า ถ้าเด็กมีพัฒนาการช้าตรงไหนก็ไปเสริมเขาตรงนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ
ก่อนเล่นเล่านะคะ วันนี้เราปิดท้ายด้วยคลิปน่ารักน่ารัก
ใช่แล้วครับ เป็นเด็กที่โอ้โห ส่งมาทางแฟนเพจเรานะ
ค่ะ น้องโอโซน
กำลังจะเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยนะครับ แต่ว่าเป็นอย่างไรมีความน่ารักอย่างไรทิ้งท้ายรายการนี้ดูภาพเขาเลยนะครับ แล้วก็อมยิ้มได้ พบกับเราสองคนได้ใหม่ในวันศุกร์หน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปนี้จากทางบ้านครับ ให้ชื่อว่าคลานติดพุงครับ